สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดบำเพ็งใต้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ ไปเลยนะครับ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังอยู่ในวัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมนะ ครับ นี่คือทางเข้านะครับ บรรยากาศเย็นมาก จะบอกให้ นี่คือทางเดินรอบๆ นะครับ นี่ก็ถึงด้านในของวัดบำเพ็งใต้แล้วนะครับ ซึ่งในวัดบำเพ็งใต้นี้จะมีตลาดที่ชื่อว่าตลาดขวัญเรียมนะครับผม ที่เห็นเดินไปข้างหน้าก็จะเป็น มีไหว้ด้วย ไหว้พระด้วย แดดจะร้อนๆหน่อย ในนี้ก็จะมีทั้งของกินเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมเรื่อยๆนะครับ บุญเลย ขอบคุณครับ จากดอกครับ นี่คือจะขอพรนะครับ ขอเลขสัก6ตัว ก็ขอพรก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเดินเที่ยวนะครับผม นี่ก็คือบริเวณใต้สะพานนะครับ จะเป็นคลองแบบนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาด มีของกินมีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ยาวมากตลาดที่นี่ นะฮะ จะอยู่กึ่งกลางฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นวัดบำเพ็งเหนือนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดบำเพ็งใต้ นะครับ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปตลาดนะครับ นี่จะเป็นเรือนะครับ จะมีเด็ก คอยให้ความรู้นะครับนี่ ใครที่ยังไม่เคยมาได้เลยนะครับ ไป นี่คือบริเวณของวัดบำเพ็งเหนือนะครับ มาเดินชม ฝั่งของวัดบำเพ็งเหนือ ไปเอาไปหายังกิน ข้างล่าง ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดบำเพ็งใต้นะครับนู่นครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นวัดบำเพ็งเหนือ ใส่ถุงเลย ไม้เท่าไหร่ครับ 25เอาสองไม้ ตรงนี้ร้าน Happy Bar BQ พักกินบาร์บีคิว วัว เอาไหมกินแม่มึงไง อือหือ น่ากินมาก เหลือทั้งนิ้ว จะบอกว่าของกินเยอะมากครับ นั่งดูแล้วก็น้ำลายไหล ดูครับ ของเล่นเด็ก โรงเรียนหนองหมาวะ โรงเรียนหนองหมาวะทำเคยบอลโรงเรียนเนี่ย นี่
เอานมเย็น
กินอย่างเดียวดิ ปลาต้องโก10สังขยา20อ๋อ อ๋อครับหมดแล้ว อืม
บ่แม่นนะ ไม่โว้อีหยัง ไม่บอกเกี่ยวอีหยัง
ก็หลัง เดินจนเหนื่อยนะครับ จนอิ่มแล้วก็ จะกลับแล้ว นี่คือเต่านะครับ สวยงามมาก ว้าว สุคาต้าหรือเต่าเดือยแอฟริกัน
เห็นราคาแล้วต้องถอยแล้ว
ปกติ199นะครับ ต้องถอยนะครับ ไป ไปปั๊บ กูอยากของหน้าไป ตอนนี้กลับแล้วนะครับ เจอกันในทริปหน้านะครับ เริ่มเรียบแล้วครับ ไป ซื้อให้ผู้สาวดิ
ซื้อกูตัว
ห้องน้ำนะครับ ปวดท้องมากตอนนี้ รู้สึกจะกินเยอะ ไกลมาก ห้องน้ำไกลมากตอนนี้ ปล่อยให้น้องมันเลือกของอยู่ โอเค ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปหาน้องกัน ก็กำลังจะกลับแล้ว นะครับ ก่อนกลับก็ ไปไหว้พระกันก่อนนะครับผม ไปหาน้องผมกันเลยนะครับ
เหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
ปั๊บ
จงรับ
เดี๋ยวจะพาไหว้พระก่อนกลับนะครับ ไป
ปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปกปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะ
ครับ
ถา สัพ โยวิวัญชตุตาภโลโควินาสตุมาจยภวันมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสเนจังวุฒาปจายโนจาตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง หารังชัยเสติธนาเต อาสาธุจะโยมขอโยมมีความสุขความเจริญจ้า โยมนำน้ำไปรดโคนต้นไม้ด้านหลังให้จากคนป่าวางบนโต๊ะสุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน พร้อมทั้งสิ่งของ ที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ สังฆทาน พร้อมทั้งสิ่งของ ที่เป็นพุทธปฏิพุทธติสาคารัง โยมตั้งใจสวดน้อมรับพรจา
นี่ก็ปิดทองหลังพระนะครับผม
ยา ถาวาริวหาพุทธปริปุเรนติสาคารังเอวาเมวะอิโตทินัง เปตานังโอปกปติอิจิตังปริตังตุมังทิปเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยะ ถา สัพพิติโยวิวันชตุสาพโลจา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยมว่าตามนะจ๊ะอิมานิมะยังพันเต สังฆทานานิ
ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกด กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ